อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ เสร็จแล้วนะครับน้องเบคอนมาอาบน้ำตัดขนนะครับเป็นทรงขนสั้นนะพี่ช่างก็จะ ไว้หน้าหมีให้ด้วยนะ แล้วก็น้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังจุดนี้นะครับที่บริเวณหางนะครับเป็นแผลผิวหนังที่เกิดจากความอับชื้นพี่ช่างโกนขนบริเวณออกบริเวณหางออกให้นะครับเพื่อที่จะลดความอับชื้นเราจะได้หายไวขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ยาให้แล้วครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนดูแลสุขภาพผิวหนังกำจัดเห็บหมัดให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับรับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อที่หมายเลขศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามนะครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ น้องชิสุนะครับน้องมีปัญหาเรื่องขนพันกันเยอะเลยนะครับ ขนเป็นก้อนสังกะตังนะถ้าไม่อยากให้เป็นก้อนสังกะตังจะต้องช่วยสางขนให้น้องแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับต้องแปรงให้ลึกพอนะถึงขนชั้นในไม่งั้นมันจะเป็นก้อนสังกะตังแล้วจะแก้ไขยากนะครับอันนี้ถ้าสางน้องจะเจ็บมากเลยนะเพราะฉะนั้นพี่ช่างก็แจ้งเจ้าของไปแล้วนะครับว่าจะตัดสั้นเหลือหนึ่งเซนให้ทั้งตัวนะครับแล้วก็จะตัดเป็นหน้ากลมให้กับน้องนะครับ ทรงขนสั้นก็จะดูแลง่ายลดปัญหาเรื่องขนพันกันลดปัญหาเรื่องขนเป็นก้อนนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ลดการสะสมความร้อนในร่างกายน้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆแล้วก็ลดการสะสมความอับชื้นนะครับที่ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันด้วยนะครับลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะสำหรับทรงขนสั้นนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ น้องเบคอนนะครับใช้ดูแผลผิวหนังนะครับที่เกิดจากความหมักหมมนะเกิดจากพวกความอับชื้นนะครับที่หางน้องนี่พี่ช่างจะโกนขนออกให้เลยนะครับเป็นแผลผิวหนังเลยต้องน่าจะมีอีกหลายจุดนะครับบริเวณตัวเดี๋ยวพี่ช่างจะดูแลให้นะครับ บางจุดจะได้ทรงขนสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าขนน้องพันกันแล้วก็มีความอับชื้นนะครับที่ผิวหนังมันทำให้เกิดโรคผิวหนังได้นะแต่ขนสั้นจะได้ดูแลง่ายลดปัญหาเรื่องความอับชื้นลดผื่นแดงผื่นคันลดปัญหาโรคผิวหนังลดการสะสมความร้อนในร่างกายด้วยนะครับลดการสะสมเห็บหมัดด้วยทรงทรงขนสั้นก็จะดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงครับน้องมีก้อนขนสังกะตังเต็มตัวนะพี่ช่างจะต้องตัดตัวทรงขนสั้นให้นะครับแต่ไว้หน้ากลมให้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับน้องเบคอนมาอาบน้ำตัดขนนะครับเป็นทรงขนสั้นนะพี่ช่างก็จะ ไว้หน้าหมีให้ด้วยนะ แล้วก็น้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังจุดนี้นะครับที่บริเวณหางนะครับเป็นแผลผิวหนังที่เกิดจากความอับชื้นพี่ช่างโกนขนบริเวณออกบริเวณหางออกให้นะครับเพื่อที่จะลดความอับชื้นเราจะได้หายไวขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ยาให้แล้วครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนดูแลสุขภาพผิวหนังกำจัดเห็บหมัดให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับรับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อที่หมายเลขศูนย์ แปด หก หก สี่ ศู สี่สี่สี่สาม นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ